ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เสรีพิศุทธ์รุกฆาตทักษิณท้าดำเนินคดีถ้าโกหก บี้ปปช.ต้องเรียกครอบครัวเข้าเยี่ยมให้ข้อมูล พิสูจน์หากโกหกก็ต้องโดนคดีด้วย จากที่มีการรายงานการสอบสวนของปปช.มีความคืบหน้าในคดีชั้น 14 ภายหลังจากเดินทางไปโรงพยาบาลตำรวจ แต่ไม่ได้เข้าไปในห้องรักษาอดีตนายก ขณะที่พยานปากเอกก็เรียกร้องให้เดินทางไปอีกครั้ง พร้อมกับมีการเชิญ 10 รายชื่อเข้าเยี่ยมนายทักษิณสอบด้วย ทั้งนี้มีความคืบหน้าในคดีดังกล่าวค่ะ โดยเปิดเผยเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้มีการให้สัมภาษณ์กับรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ ในกรณีเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เดินทางไปที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีอาการป่วยของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ตนเป็นคนที่มีโอกาสขึ้นไปเยี่ยมนายทักษิณที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งปปช.ก็เคยเชิญตนไปให้การ และได้รับทราบว่ายังไม่มีการไปตรวจที่เกิดเหตุ จึงถามกลับไปว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าตนพูดมีน้ำหนักแค่ไหน พูดจริงหรือเท็จ สิ่งที่ตนให้การไว้ตรงกับในที่เกิดเหตุหรือไม่ โดยการไปตรวจที่เกิดเหตุจริงๆ ต้องไปทันที ไม่เช่นนั้นสิ่งต่างๆจะลบเลือนไป แต่ครั้งนี้เนิ่นช้ามานานหลายเดือน กระทั่งมีหนังสือแจ้งมาจะไปวันที่ 7 มีนาคม 2568 นัดเวลา 11 นาฬิกา เมื่อไปถึงก็มีเจ้าหน้าที่ของปปช.มารอรับ ตนก็พาไปดูตั้งแต่จุดที่นัดหมายกับทีมงานของนายทักษิณ ซึ่งก็เป็นที่จอดรถชั้นใต้ดิน ก่อนจะพาไปขึ้นลิฟต์ วันที่ไปเยี่ยมนายทักษิณทีมงานใช้วิธีพาขึ้นลิฟต์จากตัวนั้นไปตัวนี้ จนถึงชั้น 12 แล้วจึงเดินขึ้นบันไดหนีไฟต่อไปยังชั้น 14 ซึ่งบันไดหนีไฟก็อยู่ภายในตัวอาคาร โดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังระบุว่าการพาชี้จุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ปปช.จะบันทึกภาพตามที่ตนให้การ แต่เมื่อจะไปห้องที่นายทักษิณเคยนอนพักรักษาตัว ทางโรงพยาบาลตำรวจกลับแจ้งว่ามีผู้ป่วยรายอื่นอยู่ แม้ตนอยากจะเข้า แต่ก็ไม่อยากจะไปละเมิด หากมีการฟ้องร้องกันอีก การตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุห้องต้องว่าง ต้องสามารถเข้าไปได้ จะให้ตนคิดอย่างไร ให้คิดว่าปปช.กับโรงพยาบาลตำรวจรู้กันหรือ ให้เอาเพียงว่าพาตนไปชี้จุดเกิดเหตุ ให้เป็นข่าวก็พอแล้ว แต่ไม่สนใจผลว่าจะออกมาเป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือ ส่วนคำถามว่าหากในวันดังกล่าวสามารถเข้าไปในห้องที่ถูกระบุว่านายทักษิณเคยนอนพักรักษาตัว ทางพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าจุดสำคัญคือจะได้เห็นว่าตรงกับที่ตนเคยให้การไว้หรือไม่ นอกจากนั้นควรไปดูห้องผู้ป่วยด้วยว่าเป็นห้องผู้ป่วยไหมมีเตียงผู้ป่วยมีอุปกรณ์ทางการแพทย์มีสายต่อออกซิเจนผมไม่รู้นะศัพท์แพทย์ถ้าเป็นห้องผู้ป่วยมันควรมีอุปกรณ์อะไรบ้างต้องเข้าไปดูไม่มีแล้วคุณป่วยวิกฤตอย่างไรซึ่งคุณจะมาสร้างก็ลำบากไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณมาทุบตึกทำเพื่อให้สมจริงสมจังต่อเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ขึ้นมาอะไรต่างๆคงจะไม่ถึงขนาดนั้นได้ไปดูได้ไปถ่ายรูปไว้นอกจากนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ค่ะยังกล่าวอีกว่าหากเป็นตนต้องกลับไปอีกครั้งเพราะถือว่ายังไม่ได้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุในจุดที่สำคัญจึงขอเรียกร้องให้ปปช.ต้องไปตรวจและเรื่องนี้มาแล้วต้องพร้อมแบบนี้สมมุติหากประชาชนไม่ติดตามหรือตนไม่พูดมีแต่ข่าวออกมาว่าไปตรวจแล้วก็จบอย่างนั้นในสำนวนก็ไม่มีอะไรไปถึงอัยการและศาลก็ไม่มีในส่วนห้องที่นายทักษิณอ้างว่าป่วยแล้วจะทำอย่างไรปปช.จึงต้องไปตรวจสอบและตนก็พร้อมที่จะไปชี้จุดให้ด้วยหากนัดมาในเมื่อปปช.เรียกตนและบุคคลต่างๆที่เคยไปเยี่ยมนายทักษิณก็ต้องเรียกครอบครัวของนายทักษิณด้วยเพราะตอนที่นายทักษิณเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆกรมราชทัณฑ์ให้บุคคล10คนไปเยี่ยมได้และไปแล้วก็ต้องบันทึกวันเวลาดังนั้นก็ต้องเรียก10คนนั้นไปให้ปากคำด้วยดูว่าจะให้การอย่างไรจะได้ปรากฏอยู่ในสำนวนจะได้รู้ว่าตนหรือทางนั้นโกหกถ้าผมโกหกผมสร้างเรื่องดำเนินคดีผมสิแต่ถ้าทางนั้นโกหกก็ต้องดำเนินคดีสำนวนมันจะสมบูรณ์ความจริงมันจะได้ปรากฏปปช.ทำไหมล่ะผมบอกไปแล้วไปดูผลเอาอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Critics ได้มีการตรวจสอบก่อนหน้านี้ก็พบว่าเมื่อวันที่ 27 มกราคม ปีพ.ศ. 2568 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้มีการเดินทางไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับการป่วยของนายทักษิณต่อกรรมการปปช.โดยระบุว่าคณะกรรมการได้ชวนตนให้ร่วมลงพื้นที่ไปดูชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจด้วยซึ่งตนก็ตอบตกลงเมื่อถามว่าคิดว่าจะเอาใครติดคุกได้บ้างพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าหมดเลยคือ 12 คนที่ถูกกล่าวหารวมไปถึงรัฐมนตรีและนายทักษิณด้วยอีกทั้งตนยังแนะนำว่าช่วงที่นายทักษิณเข้าโรงพยาบาลทางกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้ครอบครัว 10 คนเข้าเยี่ยมได้จึงขอให้ปปช.เชิญบุคคลในครอบครัวทั้ง 10 คนตั้งแต่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพี่น้องใครมีชื่อเยี่ยมให้เชิญมาสอบปากคำทั้งหมดมีการไปเยี่ยมอย่างไรอาการเป็นอย่างไรดูว่าจะมีการโกหกหรือไม่ทั้งนี้เพราะการรวบรวมพยานหลักฐานก็เอาให้ได้ทุกทางแต่ไม่ทราบว่าจะมีการเชิญคนเหล่านี้มาให้ข้อมูลหรือไม่
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ